นิสสันนาวาร่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.5 นะครับ Black Edition ยกสูง คันนี้ชุดแต่งรอบคันนะครับ ทะเบียน 1459 ราคาตั้งขายอยู่แค่ 389,000 บาทเท่านั้น จมูกแต่งหล่อๆมาให้แล้วออกในโทนดำดุดันนะครับ ดำดุดันนะครับ เรียกว่าไม่เกรงใจใครนะครับ ตัวนี้เป็นตัว cab นะครับ ตัว cab ยกสูงคิ้วหล่อๆมีให้พร้อม มีให้ครบ roll bar ก็มีให้พร้อม คิ้วกันสาดมีให้ครบ แต่งครบ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ sport bar มีให้ครบเช่นกันนะครับ เรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้นิสสันนาวาร่าคันนี้สีดำๆสภาพหล่อๆ Black Edition คันนี้ตัว E นะครับ ตัว E ไมล์น้อยๆนะครับคันนี้ผมเคยถ่ายดูเนาะไมล์น้อยๆนะครับ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์แค่40,000เท่านั้นนะครับชุดแต่งรอบคันคันนี้ใครสนใจ